ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ขณะที่อเมริกากำลังก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจของโลก ธีโอดอร์ รูสเวลต์ ได้กล่าวถ้อยแถลงอันเป็นดั่งคำพยากรณ์ทางการทูตระหว่างประเทศไว้ว่า จงพูดจาอย่างนุ่มนวลแต่ถือไม้แข็งอันใหญ่ เวลาผ่านไปเกือบค่อนศตวรรษในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อสหรัฐอเมริกากลายเป็นแกนนำของโลกเสรี ไม้แข็งอันใหญ่ของพวกเขาก็คือ เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกล Convair B-36 อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าอากาศยานลำมหึมาลำนี้จะโดดเด่นอย่างยิ่งในยุค ห้าสิบ แต่จุดกำเนิดของมันนั้นสามารถย้อนกลับไปได้ไกลถึงช่วงก่อนที่สหรัฐจะเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปสำรวจขีดจำกัดของวิศวกรรมการบินของ B-36 Peacemaker นวัตกรรมเครื่องยนต์ผสม หก ใบพัด สี่ เครื่องเจ็ต ระบบป้องกันตัวอันน่าเกรงขามด้วยปืนใหญ่ สิบหก กระบอก ไปจนถึงโครงการลับเครื่องบินรบปรสิตและบทบาทสำคัญในฐานะเขี้ยวเล็บหลักของหน่วย เอส เอ ซี ในช่วงวิกฤตการณ์ปิดล้อมเบอร์ลิน ความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นตึงเครียดอย่างยิ่ง ยุโรปภาคพื้นทวีป ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของนาซีเยอรมนีจนเกือบสมบูรณ์ และสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายก็กำลังเผชิญกับการทิ้งระเบิดอย่างหนักหน่วงจากกองทัพอากาศเยอรมัน คำถามสำคัญที่นักยุทธศาสตร์ชาวอเมริกันต้องคิดคือ หากสหรัฐถูกดึงเข้าสู่สงคราม และฐานทัพพันธมิตรแห่งสุดท้ายในยุโรปล่มสลาย พวกเขาจะทำสงครามกับเยอรมนีได้อย่างไร ณ เวลานั้นฝูงบินทิ้งระเบิดหนักของกองทัพอากาศสหรัฐประกอบด้วยเครื่องบินที่เปี่ยมประสิทธิภาพอย่าง Boeing B สิบเจ็ด Flying Fortress และ B ยี่สิบสี่ แต่ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดคือพิสัยทำการของพวกมัน เครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้สามารถบินจากอเมริกาไปยังยุโรปได้เพียงเที่ยวเดียว และไม่สามารถบินกลับได้ ในขณะเดียวกัน โครงการเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่อย่าง Boeing B ยี่สิบเก้า Super Fortress และ B สามสิบสอง Dominator ก็ยังคงอยู่ในขั้นของพิมพ์เขียว ยังไม่มีเครื่องที่สามารถใช้งานได้จริง ด้วยเหตุนี้ แนวคิดที่ท้าทายจินตนาการจึงถือกำเนิดขึ้น นั่นคือการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลพิเศษที่สามารถปฏิบัติภารกิจที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ บินขึ้นจากฐานทัพชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายในยุโรปและบินกลับฐานได้ โดยไม่ต้องมีการเติมเชื้อเพลิงหรือเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน แนวคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความว่างเปล่า แต่เป็นการต่อยอดจากโครงการทดลองเครื่องบินทิ้งระเบิดในอดีตอย่าง Boeing เอ็กซ์ บี สิบห้า และ Douglas เอ็กซ์ บี สิบเก้า โครงการเหล่านี้โดยเฉพาะ เอ็กซ์ บี สิบเก้า ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของมาตรฐานการบิน ได้มอบบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความซับซ้อนและต้นทุนมหาศาลของการสร้างอากาศยานขนาดยักษ์ แม้โครงการเหล่านี้จะไม่ประสบความสำเร็จในตัวเอง แต่นวัตกรรมอย่างฐานล้อแบบสามล้อที่พับเก็บได้ และป้อมปืนควบคุมด้วยไฟฟ้าก็ได้ช่วยลดความเสี่ยง และปูทางให้กับการแข่งขันออกแบบอากาศยานที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน การแข่งขันระหว่างสองแนวคิดสุดขั้ว เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายทางยุทธศาสตร์กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เรียกร้องการออกแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลพิเศษจากสองบริษัทชั้นนำ ได้แก่ Northrop และ Consolidated ซึ่งทั้งสองบริษัทได้นำเสนอแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เอ็กซ์ บี สามสิบห้า Northrop นำเสนอแนวคิดปีกบิน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวคิดด้านการบินที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา การออกแบบนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มพิสัยการบินให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยการลดแรงต้านอากาศที่เกิดจากลำตัวและแผ่นหางแบบดั้งเดิมให้หมดไป เหลือไว้เพียงปีกขนาดใหญ่ แม้ว่าในท้ายที่สุดจะประสบปัญหาด้านเสถียรภาพ แต่มันก็เป็นแนวคิดที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัยไปมาก B สามสิบหก ในทางตรงกันข้าม Consolidated นำเสนอการออกแบบที่ดูธรรมดากว่าในรูปทรง แต่กลับไม่ธรรมดาในด้านขนาด มันมีพื้นที่ปีกกว้างเกือบ ห้าพัน ตารางฟุต และต้องใช้เครื่องยนต์ถึง หก เครื่อง ซึ่งใบพัดถูกติดตั้งที่ด้านหลังของปีกเพื่อผลักดันลำตัวเครื่องบินที่ยาวถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม ฟุตให้ทะยานไปในอากาศ ในท้ายที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพได้อนุมัติคำสั่งซื้อเครื่องบินต้นแบบ B สามสิบหก จำนวนสองลำ แต่สงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลงก่อนที่ B สามสิบหก จะถูกพัฒนาจนเสร็จสมบูรณ์ทำให้ความสำคัญเร่งด่วนของโครงการลดลงชั่วขณะ แต่การมาถึงของอาวุธชนิดใหม่ที่ทรงพลังอย่างระเบิดนิวเคลียร์ก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการพัฒนาอากาศยานทางทหารไปตลอดกาล และทำให้ความต้องการเครื่องบินที่สามารถบรรทุกมันไปได้ไกลสุดขอบโลกกลับมามีความสำคัญอีกครั้ง เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ไร้สงคราม B สามสิบหก ถือกำเนิดขึ้นในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และต้องเผชิญกับความท้าทายทางเทคนิคมากมายเนื่องมาจากขนาดที่ใหญ่โตของมัน เครื่องต้นแบบ เอ็กซ์ บี สามสิบหก ถูกนำออกจากโรงเก็บเครื่องบินทดลองเป็นครั้งแรก และได้ทำการขึ้นบินครั้งประวัติศาสตร์ในวันที่ แปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดที่เคยขึ้นบินในขณะนั้น ปัญหาฐานล้อ ล้อหลักแบบเดี่ยวของเครื่องบินต้นแบบ มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง หนึ่งร้อย นิ้ว ซึ่งต้องการรันเวย์ที่หนาถึง ยี่สิบสอง นิ้วในการรองรับน้ำหนักมหาศาล แต่ในขณะนั้นมีรันเวย์ที่มีคุณสมบัติดังกล่าวเพียง สาม แห่ง นี่คือจุดอ่อนที่สำคัญอย่างยิ่ง ปัญหาการสั่นสะเทือนและความร้อน การมีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ถึง หก เครื่องกระจายตัวอยู่บนปีก ก่อให้เกิดปัญหาการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง นอกจากนี้ การระบายความร้อนของเครื่องยนต์ก็เป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ระดับความสูงมาก วิศวกรได้ค้นพบวิธีแก้ปัญหาฐานล้อ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมสำคัญที่ทำให้แนวคิดเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดมหึมากลายเป็นจริงสำหรับการใช้งานในวงกว้าง นั่นคือการเปลี่ยนไปใช้ชุดล้อแบบสี่ล้อต่อข้าง ซึ่งช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นอย่างมาก และทำให้ B-36 สามารถใช้งานรันเวย์ที่บางลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง โครงสร้างพื้นฐานอันแข็งแกร่งของ B-36 ยังถูกนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นเครื่องบินลำเลียงรุ่นน้องอย่าง เอ็กซ์ ซี เก้าสิบเก้า ซึ่งใช้ปีกและส่วนประกอบร่วมกัน ศักยภาพของมันน่าทึ่งถึงขนาดที่สายการบินแพนอเมริกันแอร์เวย์ได้พิจารณาอย่างจริงจัง ที่จะนำรุ่นพลเรือนมาใช้ในเส้นทางบินจากชายฝั่งตะวันตกไปยังฮาวาย และถึงขั้นลงนามในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าสำหรับเครื่องบินสามลำ แม้ว่าสุดท้ายแล้ว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบเก้า จะไม่เคยเข้าสู่การบริการเชิงพาณิชย์ แต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของการออกแบบ ถึงแม้จะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้สำเร็จ แต่โครงการ B-36 ก็กำลังเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหม่ที่อาจทำให้โครงการต้องยุติ นั่นคือการมาถึงของคู่แข่งที่ก้าวหน้ากว่า และยุคสมัยที่กำลังเปลี่ยนไป เมื่อเทคโนโลยีและการเมืองมาบรรจบกัน ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อนาคตของ B-36 ดูมืดมนอย่างยิ่ง คู่แข่งอย่าง Boeing B-50 ซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงของ B-29 สามารถทำพิสัยการบินได้เทียบเท่ากันผ่านการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศประกอบกับการมาถึงของยุคเครื่องบินเจ็ต ทำให้เครื่องบินลูกสูบขนาดใหญ่อย่าง B-36 ดูเหมือนจะล้าสมัย แต่แล้วเหตุการณ์สำคัญสองประการก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตโครงการนี้ไว้ การพัฒนาทางเทคโนโลยี วิศวกรได้นำเทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตของ Boeing ที่ใช้ในเครื่องบินทิ้งระเบิด B-47 มาปรับใช้ โดยติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตเพิ่มไว้ที่ปลายปีกของ B-36 ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินแบบผสมในรูปแบบ หก เครื่องยนต์ลูกสูบหมุน สี่ เครื่องยนต์เจ็ตเผาไหม้ การผสมผสานนี้ทำให้ B-36 ก้าวเข้าสู่ยุคเจ็ต และมีสมรรถนะที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด เหตุการณ์ทางการเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สหภาพโซเวียตได้เริ่มทำการปิดล้อมเบอร์ลิน ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นอย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนความต้องการเครื่องบินทิ้งระเบิดข้ามทวีปจากเรื่องสมมุติให้กลายเป็นความจำเป็นเร่งด่วน และในขณะนั้น B-36 คือเครื่องบินเพียงรุ่นเดียวในโลกที่มีศักยภาพนี้ ทำให้รัฐบาลต้องเพิ่มคำสั่งซื้อแทนที่จะยกเลิก ความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของหน่วยบัญชาการทางอากาศทางยุทธศาสตร์ ภายใต้การนำของนายพลเคอร์ติสเลอเมย์ ได้ยกระดับความพร้อมรบของฝูงบิน B-36 สู่ขีดสุด B-36 ได้กลายเป็นเครื่องมือป้องปรามทางนิวเคลียร์ที่สำคัญที่สุดของอเมริกา และสร้างความมั่นใจให้แก่สาธารณชนชาวอเมริกันในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความหวาดระแวง การทำงานภายใน Peacemaker ภารกิจของ B-36 อาจกินเวลายาวนาน ซึ่งต้องการความทนทานทางร่างกายและจิตใจของลูกเรือเป็นอย่างมาก การออกแบบภายในจึงต้องคำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้เป็นพิเศษ ลำตัวเครื่องบินที่ใหญ่โตได้ถูกจัดสรรพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในเครื่องบินทิ้งระเบิด สิ่งอำนวยความสะดวก ภายในเครื่องบินมีที่พักสำหรับนอนหลับ และห้องครัวขนาดเล็กพร้อมเตาไฟฟ้าสองหัว เพื่อให้ลูกเรือสามารถเตรียมอาหารได้ อุโมงค์เชื่อมต่อ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุด คืออุโมงค์ความยาว แปดสิบ ฟุต ที่เชื่อมระหว่างห้องควบคุมด้านหน้ากับส่วนพักผ่อนด้านหลัง ซึ่งเป็นพื้นที่ปรับความดันคนละส่วน เนื่องจากการเดินทางในอุโมงค์นี้ค่อนข้างลำบาก จึงมีการจัดเตรียมรถลากขนาดเล็ก เพื่อให้ลูกเรือใช้เพื่อดึงตัวเองไปมาระหว่างสองส่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขนาดที่ใหญ่โตยังนำมาซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ไม่เหมือนใคร เช่นทันทีหลังจากบินขึ้น และก่อนที่เครื่องจะปรับความดันเพื่อไต่ระดับความสูง ลูกเรือต้องเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างภายในลำตัวเครื่องบิน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี การซ่อมบำรุงก็เป็นความท้าทายอย่างยิ่ง จนต้องมีการสร้างโรงเก็บเครื่องบินกลางแจ้งแบบพิเศษที่มีขนาดใหญ่พอ ที่จะครอบคลุมเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อการซ่อมบำรุงเช่นปีกหรือเครื่องยนต์เท่านั้น ระบบป้องกันและแนวคิดเครื่องบินปรสิต ข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่สำคัญประการหนึ่งของ B-36 คือขนาดที่ใหญ่โตอาจทำให้ตกเป็นเป้าของเครื่องบินขับไล่ข้าศึกได้ง่าย แต่กองทัพอากาศได้เตรียมการรับมือปัญหานี้ไว้อย่างดีเยี่ยม เมื่อมองจากภายนอก B-36 อาจดูเหมือนไม่มีอาวุธป้องกันตัว แต่แท้จริงแล้วมันซ่อนระบบป้องกันที่น่าเกรงขามไว้ภายใน มันมีป้อมปืนควบคุมระยะไกลถึง หก ป้อม ซึ่งสามารถยกขึ้นจากลำตัวได้ด้วยระบบไฮดรอลิก แต่ละป้อมติดตั้งปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สองกระบอก เมื่อรวมกับป้อมปืนที่จมูกและท้ายเครื่อง ทำให้ B-36 มีปืนใหญ่รวมกันถึง สิบหก กระบอก ยิ่งไปกว่านั้นกองทัพยังได้ทดลองแนวคิดเครื่องบินรบปรสิต ที่ออกแบบมาเพื่อให้ B-36 สามารถนำเครื่องบินขับไล่คุ้มกันของตัวเองติดตัวไปด้วย เอฟ เอ็กซ์ แปดสิบห้า เป็นแนวคิดในการบรรทุกเครื่องบินขับไล่ไอพ่นขนาดจิ๋วไว้ในช่องทิ้งระเบิด และปล่อยออกมากลางอากาศเพื่อทำการรบ การทดลองสามารถปล่อยเครื่องบินออกจากเครื่องแม่ได้สำเร็จ แต่การนำเครื่องกลับเข้ามาเชื่อมต่ออีกครั้งนั้น เป็นเรื่องที่ยากลำบากและอันตรายอย่างยิ่งจนทำให้โครงการนี้ถูกยกเลิกไปในที่สุด โครงการ Fighter Conveyor เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากกว่า โดยเป็นการนำเครื่องบินขับไล่ไอพ่น Republic เอฟ แปดสิบสี่ เชื่อมต่อไว้ใต้ท้องของ B-36 ที่ถูกดัดแปลงเป็นพิเศษ ภารกิจหลักของโครงการนี้คือการขยายขีดความสามารถในการลาดตระเวนสอดแนมให้ไกลขึ้น โดยใช้ เอฟ แปดสิบสี่ เป็นดวงตา มากกว่าจะเป็นเครื่องบินคุ้มกัน ความซับซ้อนของภารกิจนี้สูงมากถึงขั้นที่นักบินขับไล่ จะต้องเข้าไปในห้องนักบินของ เอฟ แปดสิบสี่ หลังจากที่เครื่อง B-36 ขึ้นบินไปแล้วเท่านั้น แม้จะมีระบบป้องกันที่ล้ำสมัย แต่ B-36 ยังต้องเผชิญกับการต่อสู้ในอีกสมรภูมิ นั่นคือสมรภูมิแห่งการเมือง และการแข่งขันระหว่างเหล่าทัพ สมรภูมิการเมืองและพรมแดนอาร์กติก ความสำเร็จทางเทคนิคของ B-36 นั้นสวนทางกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง และการแข่งขันระหว่างเหล่าทัพที่ต้องเผชิญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งกับกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงข้อพิพาทด้านงบประมาณ แต่เป็นสงครามแห่งหลักนิยมทางยุทธศาสตร์โดยแท้ ความไม่พอใจของกองทัพเรือซึ่งรุนแรงกว่า และอาจมีเหตุผลมากกว่า มีรากฐานมาจากการที่โครงการเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ของตนถูกยกเลิก โดยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการที่กองทัพอากาศยืนยันว่า B-36 ซึ่งเป็นอำนาจทางอากาศจากฐานทัพบนบกนั้น เป็นเครื่องมือป้องปรามที่ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพมากกว่า ความตึงเครียดนี้รุนแรงถึงขนาดที่กองทัพเรือได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อกองทัพอากาศ เพื่อขอนำ B-36 มาทดสอบขีดความสามารถ ในการป้องกันตนเองจากเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเรือ เพื่อพิสูจน์ขีดความสามารถของตน หน่วยบัญชาการทางอากาศทางยุทธศาสตร์ได้ริเริ่มปฏิบัติการในพื้นที่อาร์กติก โดยใช้ภารกิจการบินระยะไกลจากฐานในสหรัฐไปยัง阿拉สกา เพื่อแสดงให้เห็นว่า B-36 สามารถปฏิบัติการจากชายขอบของดินแดนศัตรูได้จริง ภารกิจเหล่านี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก ลูกเรือและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวจัด ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง พวกเขาทราบดีว่าหากเครื่องบินตกในดินแดนร้างแห่งนี้โอกาสรอดชีวิตนั้นมีน้อยมาก นอกจากนี้การเตรียมเครื่องขึ้นบินแต่ละครั้งยังต้องใช้เครื่องทำความร้อนเคลื่อนที่ขนาดใหญ่เพื่ออุ่นเครื่องยนต์ และห้องโดยสารไม่ให้แข็งตัว ภารกิจที่ท้าทายเหล่านี้ได้พิสูจน์ถึงขีดความสามารถอันมหาศาลของ B-36 และความทรหดของลูกเรือได้อย่างชัดเจน และเป็นการตอกย้ำบทบาทของมันในฐานะเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาทดแทนได้ในขณะนั้น การมาถึงของคลื่นลูกใหม่ ยุคสมัยในการออกแบบอากาศยานกำลังจะสิ้นสุดลง และ B-36 เองก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านนั้น ภาพที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดคือภาพของ B-36 ที่ถูกใช้ในการบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่อย่าง B-58 ไว้ใต้ลำตัว คอนแวร์ได้พยายามครั้งสุดท้ายที่จะต่อยอดการออกแบบ B-36 ด้วยการสร้าง วาย บี หกสิบ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคือ B-36 ที่เปลี่ยนไปใช้ปีกทรงลู่หลัง และเครื่องยนต์เจ็ตแปดเครื่อง แต่ วาย บี หกสิบ ต้องพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งอย่าง Boeing B-52 Stratofortress แม้ว่า วาย บี หกสิบ จะผลิตได้เร็วกว่า และใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ B-36 ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กองทัพอากาศได้เลือก B-52 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด และมีสมรรถนะโดยรวมดีกว่าทั้งในด้านความเร็วและพิสัยการบิน ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ พิธีส่งมอบ B-36 ลำสุดท้าย ให้แก่กองทัพอากาศได้ถูกจัดขึ้น ถือเป็นจุดสิ้นสุดของสายการผลิตอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในยุคของมัน และเป็นการบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งยักษ์ใหญ่บนฟากฟ้า มรดกของผู้สร้างสันติ มรดกที่สำคัญที่สุดของ B-36 Peacemaker อาจไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหรือขนาดที่ใหญ่โต แต่คุณค่าที่แท้จริงของมันคือการเป็นเครื่องมือป้องปรามที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยรักษาสันติภาพในช่วงเวลาที่เปราะบาง และอันตรายที่สุดของสงครามเย็น สมกับสมญานาม Peacemaker ที่มันได้รับมา